อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword of Justice นะครับ วันนี้ขออนุญาตบอกนะครับ วิธีการเก็บตำราทุกอย่างหมดเลยนะครับสำหรับเกมนี้ไม่รู้อนาคตมีอีกหรือเปล่า แล้วก็ในส่วนไกด์อัพเอ่อไกด์อัพค่าพลังนะครับ ถ้าเข้าใจตามนี้จะพลังเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่สองหมื่นห้าพันอ่าเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมานะครับผมเอ่อเก็บตำราทำอย่างไรนะครับ อันนี้เครดิตคุณก้องเลดฟิลนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นให้นะครับ แกรวบรวมข้อมูลไว้ก็อย่าลืมไปเข้าบอร์ดนะครับ แกลงข้อมูลค่อนข้างมีประโยชน์สำหรับเกมนี้นะ ลองไปดูได้นะครับ เอ่อเดี๋ยวหมีขออนุญาตขึ้นอันที่หมีเคยเก็บนะ นี่อ่ะยกตัวอย่างนะฝ่ามือพิชิตมังกรเห็นป่ะเขาก็จะเขียนอยู่เห็นว่าเมืองเป่ยจริงนะครับ กดตรงขวาบนนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตบอกไปนะแต่จะมีไม่พาเก็บแล้วไม่ไหวนะเยอะเกิน อ่ะเลื่อนเลื่อนลงมานะครับผมอ่าเสร็จแล้วเห็นว่าเราก็ดูเมืองก่อนครับ กดอาณาเขตกิลอ่ะเราก็หาเมืองที่เราจะไปเลยครับ เช่นเราจะไปเก็บอ่าฝ่ามือพิชิตมังกรก็คือเมืองเป่ยจริงนั่นเองนะครับ เมืองอ่ะเป่ยจริงอยู่นี่ครับ กดข้างบนเลยเห็นไหมพอเรามานี่เสร็จให้เรากดตรงซ้ายล่างครับ มันจะมีพิกัดเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆก็พิมพ์เลยครับอ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าอันเนี้ยหมีเคยพาไปเก็บคลิปที่แล้วแล้วแหละเออลองมาดูได้นะครับหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหกห้าอ่ะโอ้เบอร์เป็นพิซซ่าเดี๋ยว <laughs> ไม่ใช่แล้วนะล้อเล่น เอ๊ะเหมือนสู้ทำไมเลขมันแปลกๆ <laughs> เอาใหม่หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าโอเค ต้องไปกดอีกข้างขวาอีกอันหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งหกห้าโอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็กดติดตามแค่นี้ครับจบแล้ว เดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปจบเลยแค่นั้นเอง อ่าเพื่อนๆก็ดูวิชาเลยครับที่อยากจะได้ทั้งหมดนะครับเห็นนะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นให้ดูให้หมดเลยเนาะอยากได้วิชาไหนไปเมืองนั้นแล้วก็พิมพ์พิกัดตามที่หมีบอกเลยแค่นี้จบแล้วแต่หมีไม่พาไปเก็บนะไม่ไหวนะสองชั่วโมงก็ไม่จบอ่ะเอออ่าเห็นไหมครับพอไปเสร็จแล้วเขาจะบอกว่าขอทานบริเวณนั้นเขาจะขอทานครับขอทานหลี่ขี้เมาตามที่เขาขอเท่าที่หมีจำได้ที่หมีไปเก็บนะเขาจะขอเนื้อครับพอขอเนื้อเสร็จจะขอเงิน สี่พัน แค่นั้นเองเราก็ได้ฝ่ามือพิชิตมังกรมาแล้วนะครับแต่เราต้องไปหาท่าต่างๆด้วยนะแค่ท่าเดียวมันยังไม่โหดนะครับหมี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 อยู่อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันจะถึงแล้วยังวะเนี่ยแป๊บนึงนะครับขอดูก่อนโอ้โหไกลเหมือนกันเนี่ยอ่ะเพื่อนๆก็ไปตามจุดแล้วกันนี่ฝ่ามือพิชิตมังกรก็คือค่าลดพลังเนี่ยครับแต่ยิงในเมืองไม่ได้มั้งเนี่ยได้ไหมเออได้ครับนี่เดี๋ยวนี้ท่านี้นะอ่ะโอ้มันใช้ไม่ได้อ่ะมันต้องไปล็อกมอนนะครับเดี๋ยวมีลองยิงที่มันจะออกไหมมันจะเป็นมังกรอ่ะ <laughs> ไม่ออกจริงนี่เอ้ยไม่ใช่อันนี้ไฟครับเออเดี๋ยวมันน่าจะออกออกไหมฝ่ามือไม่ใช้ครับมันไม่เนี่ยค่าลดพลังเนี่ยเนี่ยท่าเนี้ยท่าเนี้ยเนี่ยฝ่ามือชิดมังกรนะครับเวลาปล่อยมันจะไปออกปล่อยเป็นมังกรพุ่งไปเลยแต่ว่าตัวเล็กนะอาจจะเป็นแบบขั้นแรกอะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบเฉียวฟงกล้วยเจ๋งเพิ่งฝึกอะไรประมาณนี้นะเออต้องไปหาวิชาให้ครบก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะหมีไม่รู้นะว่าหาวิชาครบหรืออะไรได้แล้วมันจะดียังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็นว่าจะ open แล้วกันเอาเป็นว่ารวบรวมแปะให้หมดแล้วครับเพื่อนๆสามารถไปเลือกดูได้เลยจะเอาวิชาไหนก็สามารถจะได้เครดิตคุณก้องเลดฟิลนะครับอย่าลืมไปเข้าบอกกันเยอะๆด้วยเด้ออ่ะจบเรียบร้อยนะครับอันดับแรกต่อไปเป็นในส่วนไกด์อัพค่าพลังเองฉบับของมีมีนะครับ หมีก็ยังไม่แน่นมากนะเพราะว่าต้องบอกว่าโค้ด beta มันไปเปิดชนกับ Seven Knights หมีเล่นเต็มที่ไม่ได้แต่หมีพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะอ่ะเพื่อนๆเข้ามากดคำว่าเพิ่มคะแนนอ่ะต่อไปนะครับเครื่องไกด์ค่าเพิ่มพลังเห็นไหมแนะนำเซตเอาเราก็กดเข้าไปทำเซตสร้างโดยช่างฝีมือเทวาก็ใช้หินนะครับคุณสมบัติพิเศษอุปกรณ์พื้นฐานทำให้หมดแค่นี้จบแล้วอ่ะเดี๋ยวหมีขออนุญาตกดคำว่าเซตนะครับเห็นไหมมันก็จะมีส่วนท้าทาย dungeon ตลาดและอุปกรณ์รุ่งอรุณแห่งยุทธภพนะครับรางวัลแรงอ่ะเรากดเข้าไปดูได้เลยซึ่งเราก็สามารถหาได้ครับแต่ตลาดมันยังไม่เปิดซื้อเพราะอะไรหมีก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยกดตลาดแลกอุปกรณ์เห็นไหมครับมันต้องมีคนขายก่อนละมั้งประมาณนี้นะยังซื้อไม่ได้นะแต่ว่าอุปกรณ์หกสิบห้าก็อีกสามเวลนะครับเดี๋ยวใส่ได้อ่ะอันนี้จบไปในส่วนเซตนะครับต่อไปสร้างโดยช่างฝีมือเทวะกดคำว่าไปเลยครับนี่มันจะมีใส่หินตรงนี้เออมันจะเป็นพวกแบบเอ่อของลับอะใส่ไปมันบวก status เพิ่มขึ้นนะครับอ่านี่เพื่อนๆเห็นไหมกดนี่อ่าเดี๋ยวหมีกดให้ดูหนึ่งทีงับสร้างขึ้นมาเห็นไหมทางซ้ายคือที่เราสร้างครับทางขวาคือของเราอยู่แล้วถ้า status น้อยอย่างนี้กดยกเลิกไปเพื่อนๆก็ไปทำของอย่างอื่นครับอาจจะได้ดีกว่าอันนี้บวกยี่สิบแปดน้อยมากเลยครับยกเลิกไปเลยซึ่งเมื่อเราสร้างมากดที่ skill ครั้งพิเศษบ้างเราก็จะมีการเปิดใช้งานครับอันนี้บวกสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดของเอาอันนี้ครับเอาเอาเอาอันที่บวกเยอะที่สุดของหมีก็คือห้าร้อยเก้าสิบสามนะครับแน่นอนอันนี้เปิดเสื้อแล้วเราก็อย่าลืมเปิดเสื้อด้วยครับสับเข้าให้อันนี้บวกสองหกเก้าก็บวกเอาสองหกเก้าครับเอาเยอะสุดอ่าต่อไปเป็นส่วนการฝังนะครับอ่ะเปิดหมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหอย่างนี้ต้องใส่ครับอย่างนี้ต้องเอ่อถ้าเกิดใครเล่นไอ้นี่เอ่ออาชีพเวทพิษเนี่ยให้เน้นโจมตีกับกำลังภายในครับแล้วก็เจาะกำลังภายในขอสามค่าแล้วก็อีกค่านึงคือคีขอแค่สี่ค่าแค่นี้พอเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องใส่ให้ตรงนะครับใส่ตรงก็จะเก่งนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้หมีไม่มีตังค์ซื้ออะไรคงใส่แค่นี้เออมันคล้ายคล้ายๆมีโบนัสเซตคล้ายๆ Moonlight Blade นะเดี๋ยวเอาไว้ open เดี๋ยวค่อยเจาะลึกแล้วกันอ่ะเพื่อนๆดูจุดเอ่อดู status นะครับถ้าเกิดเป็นสายเวทพิษก็กำลังภายในโจมตี critical แล้วก็เจาะภายในเอาแค่นี้พอจบแล้วหลักๆก็แค่นี้ครับใส่เยอะก็ได้พลังเยอะครับโอ้แต่มีไม่มีเลยตอนนี้หมดเลยอะต้านทานจุดต้านทานเอาพลังชีวิตดีกว่าอ่ะตังค์ไม่มีซื้ออะไรไม่ได้เลยครับตอนนี้อ่ะต่อไปเป็นส่วนแปรรูปนะครับแปรรูปมันต้องหาของมาแปรรูปก่อนนะตรงเนี้ยเนี่ยมีก็ไม่แน่ใจว่าหาจากไหนเหมือนกันหาไม่เจอเนี่ยเราก็สามารถเลือกสายได้ครับเนี่ยก็จะเป็นซ้ายขวาเนี่ยอันนี้การโจมตีขั้นต่ำการโจมตีสูงสุดนะครับจะไม่เหมือนกันแต่หมียังไม่รู้ว่ามันหาจากไหนเหมือนกันนะยังเล่นไม่ถึงหรือเปล่าไม่รู้อ๋อกดคำว่าสร้างได้ ยังหาคำว่าสร้างไม่เจอเหมือนกันตะกี้ อ่ะ ก็จบไปส่วนอันที่สองนะครับ อ่ะ ต่อไปในส่วนอันที่สามคือ skill มันจะมี skill ก็คือสำนักยุทธภพนะครับ แล้วก็เที่ยวเล่นนะ สำนักก็คืออาชีพเรานั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมอัพ skill ด้วยเนี่ย หมีก็อัพไปก็ได้พลังเยอะด้วยนะครับ มันก็ใช้แทบทุก skill อ่ะ อืม อ่ะ ต่อไปเป็นส่วนอุปกรณ์พื้นฐานเห็นไหมครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดเราใส่ม่วงเนี่ย พลังมันก็ไม่บวกเยอะ เพื่อนๆก็ต้องไปหาครับ ไป ไปตามดันหาของทองอ่ะ แล้วก็ปลดตามเลเวลเรา แค่นั้นเองครับ มันก็จะบวกเยอะ อ่ะ ต่อไปเป็นส่วนเสริมพลังนะครับ มันก็จะเป็นระดับเลยเห็นไหม ระดับหนึ่ง ระดับสอง ระดับสาม อ่ะ หมีก็ปลดครับ เพิ่มพลังนี่ ซึ่งถ้า ซึ่งถ้าเกิดหมีจะปลดระดับสี่ คือต้องหกสิบห้า แค่นั้นเองครับ อ่ะ เราก็ไล่ปลดให้หมดเลยครับ หาหินมาอัพ อัพ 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 แค่นี้ก็ได้พลังเพิ่มบานแล้วครับ อ่า ไหนยังไม่อัพก็กด เอา ไม่พออีก เอา เข้าไป อ่า เข้าประมาณนี้แหละครับ อัพให้หมดเลย อันนี้สร้างมีสอนแล้ว ฝังสอนแล้ว แปรรูป อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ มีอะไรอีกบ้างวะ อ่ะ ต่อไปเป็นส่วนกำลังภายในนะครับ ก็พยายามใส่ตรง status ตัวเรา แต่ว่ามันอัพ มันอัพได้นะ เนี่ย อย่างอันนี้เห็นป่ะ เพื่อนๆสามารถกดอัปเกรดได้ครับ ก็เอาไปใส่เลย ให้มาเลเวลสาม อันไหนไม่ใช้ก็กดกินไปก่อน งับเข้าให้ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็พยายามอัพแต่อันที่เราใช้ อยากรู้อันไหนใช้อะไรกดขวาล่างเลยครับ นี่มันจะมีบอกอยู่แล้วเห็นไหม เพื่อนๆก็ใส่ตรงแค่นี้ครับ จบเรียบร้อย วิชาตัวเบาหมีไม่ได้อัพเลยอะ ไม่รู้ มัน มันไม่น่าบวกพลังอะ อืม อันนี้หมียังไม่ค่อยแน่ใจเลย <chuckles> พูดจริงๆเล่นแล้วก็งงนะเกมนี้คือ โอ้โห ระบบมันเยอะมากจริงๆครับ ต้องยอมรับกันไป หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้แหละครับ ที่ ที่หมีทดลองมาทั้งหมดนะ เนี่ย หลักๆก็ทำของทองให้หมดทั้งตัว อ่า ใส่ status ให้ตรงนะครับ หาคัด option ให้ตรงกับตัวเรา มันก็จะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมากๆครับ แค่นี้ครับจบแล้ว ถามว่าเกมนี้สนุกไหม ก็ถ้าเกิดไปนับเกมจีนตอนนี้น่าจะดีที่สุดแล้วมั้ง ถือว่าคือมันมีอะไรทำเยอะมากครับ เพื่อนๆเกมนี้ โอ้โห แบบหมีเล่นแล้วหมียังแบบกระอักเลย แต่ช่วงนี้มันก็ชนกับเกมใหญ่เยอะมาก <chuckles> หมีก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ถ้าสมมุติตอน ถ้าเกิดสมมติไม่ได้มีเซเว่นไนท์เปิดนี่หมีเล่นสบายเลยอะ เออ แต่ก็สนุกดีครับ คืออย่างงี้ เกมเนี้ยเอาจริงๆมันไม่ใช้เวลาเยอะ แค่เพื่อนๆทำ quest รายวันเสร็จมันจบแล้วเว้ย จริงๆประมาณสัก ยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้ว แต่ว่าที่ทำไมบางคนบอกว่ามีอะไรทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเกิดขึ้นมาจากในเมืองครับ คือเกมเนี้ยมันมีอะไรแบบ มันไม่ล็อกตายตัว บางทีเราเดินเข้าไปคุยอย่างเงี้ย ชนก็มี quest ขึ้น ไปสำรวจก็มี quest ขึ้น บินได้ โอ้โห เยอะแยะ คือ quest quest รองมันเยอะมากครับ quest รองมันเยอะกว่า quest หลักเยอะมากอะนะ แบบ quest ที่แบบเรา มันไม่มีขึ้นมาให้เรากด quest แต่เราต้องเดินไปหาอะไรอย่างเงี้ย เออ มันมีอะไรทำ ก็เป็นความท้าทายของ เอ็ม เอ็ม โอ ดี ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค ก็ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตรีวิวเกมเลยแล้วกันจากประสบการณ์เล่นนะ ก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดีมากเกมหนึ่งสำหรับเกมจีนนะ ตอนนี้ไม่น่าจะมีเกมไหนที่ทำแบบนี้ได้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตพูดไปเลยแล้วกันนะ ภาพน่าจะสวยสุดในบรรดาเกมจีนที่หมีเล่นมาทั้งหมดแล้วแหละ อ่ะ เพื่อนๆดูหน้าได้เลยนะครับ ระบบการบินก็คล้ายๆ Moonlight Blade แต่ว่าทำออกมาค่อนข้างดีกว่า ในความรู้สึกหมีดีกว่ากระบี่เยอะเลยนะ เอ่อ เล่นมานี้หมีให้เป็น tier เอ เอ บวกเลยนะ ก็มีทั้งการแก้ปัญหาครับ skill ค่อนข้างสวย แล้วก็เกมนี้มันทำออกมาคืออันนี้บอกจริงนะ มันไม่ได้สาย solo player เลยครับ ทุกอย่างคือปาร์ตี้หมดเลย เพราะฉะนั้นหาเพื่อนเล่นดีกว่า จริงๆหมีก็สายโซโลเหมือนกัน แต่ว่าถ้าถ้าแนวนี้ยังไงก็ต้องไป co-op กับคนอื่นนะครับ ไม่งั้นอาจจะลำบาก เอ่อ ปะดันยากไหมนะ อ่ะ อันนี้หมีพูดตามประสบการณ์เลยนะ ดันยากไหม ถ้าเกิดเป็นดันธรรมดาไม่ยากครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นดันเล่นหมู่อันเนี้ย อันเนี้ยยากอยู่ เออ ไหนๆก็มาแล้ว dungeon อ่ะ วันๆเราจะมีดันธรรมดาตรงนี้ลง ซึ่งทุกคนผ่านได้อยู่แล้ว ลงกับบอทก็ได้ เอ่อ dungeon นี้ก็ไม่ได้อะไรมาก แต่ก็ตึงอยู่นิดนึง ไอ้ที่ตึงจริงๆคือบรรทุกยุทธภพเนี่ยแหละครับ ไอ้พวกเนี้ยบอสค่อนข้างต้องรู้ step เทคนิค ก็เรื่องปกติก็คือบางทีอย่างบอสบางตัวต้องโจมตีมันให้ตายก่อนใช่ไหม เกราะแตกไม่งั้นมันระเบิดเราตายหมดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าบางตัวอาจจะต้องแบบไปเก็บของถึงยิงมันเข้า กิน กินน้ำชาอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างทำมาคือเป็นระบบที่ต้องพึ่งพากัน ไม่ใช่แบบ คือเกมนี้เติมไม่ค่อยมีผลนะ ไม่มีนะแบบสุลต่านเติมแสนหนึ่งแล้วอยู่เข้าไปยิงบอสสองทีหงายไม่มีนะ ทุกคนไม่ต่างกันเท่าไหร่ต้องช่วยกัน อ่ะ เรียกว่าเป็นระบบ co-op ที่ค่อนข้างแฟร์ๆแล้วกันประมาณนี้นะครับ อาชีพก็สำคัญนะ การ การเข้าดันก็ต้องมีตัว เอ่อ ต้องมีตัวแท้งตัวฮิวนะครับ ถ้าเกิดเข้าไปไม่มีฮิวก็ตาย เพราะว่าบอสมันตีแรงนะครับ เออ เนื้อเรื่องทำมาค่อนข้าง ถ้า ถ้า ถ้าเกิดเราเป็นสายเสพเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องดีเหมือนกันนะ หมีลองนั่งอ่านดูแบบ เอ่อ ตัวเรามีอาจารย์เก็บมาเลี้ยงอะไรแบบเนี้ย เออ ลองอ่านเนื้อเรื่องมันก็จะแบบมีที่มาที่ไปก็ค่อนข้างสนุกนะ มันไม่ได้แบบทำมามั่วๆอะ แบบเนื้อเรื่องให้จบๆไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างดี ถ้า ถ้าเป็นใครที่แบบเป็นสายเสพเนื้อเรื่องชอบภาพชอบอะไรอย่างเงี้ย หมีว่าชอบแน่นะ ประมาณนี้นะครับ ปริศนาเกมนี้ โอ้โห แทบทุกอย่างเลย มีปริศนาหมด แต่ว่ามันไม่ยากเกินไป แต่เราต้องพยายามอ่านครับ บางที บางทีมันจะมีปริศนาขึ้นมาเนี่ย เราต้องพยายามอ่านก่อนนะ ถ้าเกิดสมมติไปเจอปริศนาเราก็จะงงเลย ว่ามันต้องทำอะไร แต่ไม่เป็นไร ติดปริศนาอะไรก็เดี๋ยว Open Beta หมีก็ลงมาแก้ให้เนี่ยแหละครับ หรือว่าเพื่อนๆสามารถเข้ากลุ่มไปดูได้นะ ก็ เอ่อ ถ้าคำนวณต่อต้องบอกว่า แปดสิบ ปีเท่าทุนพี่หมี สี่พันแปดร้อย เออ เดี๋ยวค่อยไปต่อขอบคุณมากครับ ภารกิจต้องอาศัยไหวพริบก็ โอ้โห มันมีเยอะมากเลยว่ะ หมีพูดไม่ถูกเลย แบบมัน มันมีเล่นสกีด้วยนะ เก็บเหรียญอะไรแบบเนี้ย เออ มันใช้ทักษะการเล่นค่อนข้างสูง ค่อนข้างดี อ้าว แล้วไอ้ห่านี่มันเปิดแรงกูจะเล่นกูไหมเนี่ย เออ เกมนี้มี พี วี พี นะ เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆเราอย่าไปหาตีนมากครับ คืออยากส่งจริงๆอ่ะถ้าอยากจะต่อสู้มาในเมืองได้แล้วก็บอกเขากดพิมพ์พีประลองสู้เลยมันจะไม่ไม่จำเป็นต้องไปเปิดแดงหาเรื่องเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไปเปิดแดงหาเรื่องเนี่ยเวลาฆ่ามันขึ้นชื่ออยู่แล้วมันจะจำเป็นแบ็คลิสต์อ่ะเขาก็สามารถมาฆ่าเราได้อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆชอบความบันเทิงก็ไล่ฆ่าคนไปก็ได้ครับไม่ว่าแต่ของหมีหมีไม่ว่างขนาดนั้นเนี่ย อ่ะสรุปหมีให้เกมนี้ให้หมีให้คะแนน tier S เลยนะคือมันมีอะไรทำเยอะมากครับเยอะจนแบบ ขอร้องชีวิตเลยเอาหมีใช้คำนี้ดีกว่าถ้าคนที่มีเวลาว่างเยอะหมีว่าชอบแน่ชอบสายเสพเนื้อเรื่องชอบภาพอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเกิดคนแต่เกมเขาก็รู้นะบางคนมีเวลาน้อยก็นี่ไงคุณก็ทำ quest ไปตรงนี้ห้า ห้าอันแค่นี้ก็จบวันแล้วครับทำประมาณยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้ว เนี่ยเราสามารถเลือกได้นะเพื่อนในวงสังคมก็เข้าไปแชทเขาผ่านแล้วเห็นว่าอาชีพก็กดเข้าไปสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งเอาถ่ายภาพกดถ่ายรูปจดการเดินทางอ่ะกิจกรรมกิลเข้าไปมันต้องเล่นอยู่แล้วไงแค่นี้จบแล้ว เลือกเราเราสามารถเลือก quest ได้นะบางทีเราจะไปทำ dungeon ก็ได้ก็เป็นการรีวิวเกมแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งเกมแน่นอนนะสำหรับตอนนี้ วู้ฮู้วู้ฮู้เนี่ยดูดิ สุดยอดไหมครับ บินได้เลยนะเกมเนี้ย นี่แต่ว่าสุดยอดของหมีรู้สึกปานหมีไม่พอมันเลยบินไม่ได้ป่าวะ คือบินได้เลยครับแล้วมันลอยเลยนะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีขอลงแป๊บนึงนะ รู้สึกปานหมีไม่พอหรือเปล่าวะหรือมันต้องที่สูงหรือเปล่าหมีจำไม่ได้ละ อืม เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวขอขึ้นขออนุญาตขึ้นข้างบนสักนิดนึง เกมนี้สามารถไต่ได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูนะไต่ได้เลยครับเนี่ยอิสระมากโหแล้วท่ามันเท่มากดูดิ ขึ้นได้เลยครับ นี่โอ้โหให้ดูก่อนครับว่ามันขึ้นได้จริงๆครับโชว์โชว์ แล้วท่าขึ้นตีลังกาทำมาค่อนข้างสวยด้วยนะครับ อ้าวเฮ้ยแล้วมันบินไปตรงนู้นทำไมวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ้าวเดี๋ยว แป๊บนึงนะครับเกิดการเข้าใจผิดอะไรสักอย่างแล้วแหละอย่างงี้อึ๊บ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  อ่ะก็เอาเป็นว่ารีวิวเกมให้ดูแล้วกันก็ถือว่าเป็นเกมที่ทำมาค่อนข้างดีครับ แล้ว คือแบบเมืองมันเยอะมากเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูนะ คือแล้วเมืองนึงอะมันก็จะมีความลับของแต่ละเมืองมี quest หน่อย quest หลักอะไรแบบนี้แล้วก็มี quest ที่แบบไม่ได้เปิดเผยเราต้องแบบไปหาเองอะไรอย่างเงี้ยคือเพื่อนๆไม่เบื่อแน่นอนอะถ้าถ้าแบบใครชอบสำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะน่าจะตอบโจทย์เอ่อไม่มากก็น้อยดันก็ใช้ความสามัคคีครับเล่น co-op กันช่วยกันประมาณนี้อ่าโอเคครับอันนี้หมีรีวิวเกมจากประสบการณ์ที่หมีเล่นนะอาจจะไม่ถูกใจใครหรือเปล่าก็หมีเป็นคนพูดตรงอ่ะเห็นอะไรหมีก็พูดอย่างนั้นนะครับก็เป็นว่าขอให้คนเล่นเกม Sword of Justice อย่างมีความสุขแล้วกันแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะ เอ่อเกมมันดูเหมือนมีอะไรทำเยอะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจับจุดอย่างเช่นอ้าวเราเวลาน้อยเราก็ทำดันแค่นี้จบแล้ว เราก็ทำ quest รายวันให้จบแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ถ้าเกิดเป็นสายที่แบบมีเวลาว่างเยอะก็ออกไปสำรวจวิชาเนี่ยหมีลงพิกัดให้เนี่ยเพื่อนๆวิ่งตามหาทุกเมืองได้เลย มี quest ลับมีอะไรโหเยอะแยะครับ นั่งทำกันแบบ <laughs> สนุกสนานทีเดียวเชียว แล้วก็มีวิชาที่ดังๆของยุทธภพนะ ก็ที่เห็นก็ฝ่ามือพิชิตมังกรแล้วเนี่ย เพื่อนๆลองไล่ดู skill ได้เลย อันนี้ชื่อดังทั้งนั้นเลย เราก็ต้องไปหาถูกไหมครับ มันจะไม่มีบอกในใน quest เลยนะของพวกนี้ นอกจากคนที่เขาแบบไปสำรวจเจออะไรประมาณนี้นะครับอ่ะขอให้คนเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วกัน เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้ เอาไปนว่าสำหรับเกมจีนถือว่าเป็นเกมดีต้นๆแน่นอน เอาหมีพูดอย่างนี้เลยแล้วกันอ่ะอ่ะแล้วเจอกัน